อีกหนึ่งวันที่เราได้มีโอกาส มาทำการ ใส่ฮอร์โมนพืช โดยใช้ 4T ในการฉีดพ่น เพื่อเร่ง ข้าวที่กำลังจะออกรวง ก็เห็นแล้วเกิดความภูมิใจ นะครับรู้สึกข้าวมันจะงามมากเป็นข้าวเหนียวก่ำนะครับเป็นข้าวเหนียวก่ำ เป็นข้าวเหนียวลืมผัว นะซึ่งได้พันธุ์มาจาก จังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้เจ๊ใหญ่มาควบคุม การใส่ปุ๋ย เต็มที่เลยนะครับใส่ฮอร์โมนพืชนะฮะใส่ฮอร์โมนพืช นะครับอยู่ที่ อำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาทนะครับบ้านเนินขามนี่แหละนะครับ บ้านเนินขามอำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาท นะเนื้อที่ประมาณ10 ไร่ที่นี่นะฮะ10 ไร่นะครับ ก็เป็นการใส่ข้าวเหนียวก่ำ ล้วนๆเลยนะครับข้าวลืมผัว ฝากด้วยนะฮะสำหรับท่านที่ สั่งจองไว้นะครับท่านที่สั่งจองไว้อีกไม่นานนะครับอีกไม่นานเกินรอ เพราะดูแล้วนะฮะตอนนี้กำลัง ตั้งครรภ์เลยนะฮะตั้งท้อง <laughs> นะฮะ ลำต้นกลมพร้อมที่จะ ออกได้ตลอดเวลานะครับเราก็เลยถือโอกาสมา ใส่ ฮอร์โมนนะฮะใส่ฮอร์โมนเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คงจะทำให้ ข้าวนั้นออกรวงดีนะรวงใหญ่น้ำหนักดีนะครับเป็นข้าวเหนียวก่ำ จากจังหวัดอุดรธานีนะครับ ที่ส่งตรงมาให้ปลูกโดยตรงเลยนะครับ นี่เป็นภาพโดยรวมนะครับที่ เรา ได้ ถ่ายให้เห็นนะครับว่า ต้นข้าวเป็นยังไงบ้างนะ แต่ว่าที่แน่ๆ แล้งมานานนะครับมาถึงวันนี้น้ำท่วมนะน้ำท่วมเราต้องทำการ ปล่อยน้ำออกจาก นาข้าวนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าข้าวกำลังตั้งท้องเนี่ยทำยังไงก็ได้ ให้ น้ำให้เหลือน้อยนะเพื่อที่จะให้ข้าวได้ ผลผลิตเต็มที่นะครับแต่ว่านะฮะก็อย่างที่เห็นนี่แหละว่าตอนนี้พายุดอหอมนะฮะดอหอมนะครับแหมชื่อน่ารักจังเลย นะครับมาถล่มซะน้ำท่วม นะครับอย่างที่เห็นนี่แหละฮะกำลังปล่อยทั้งน้ำแล้วก็ฉีดทั้งฮอร์โมนนะครับขอบคุณสำหรับ เสียตีจากบ้านวังคอไหด้วยนะฮะเพื่อนรักของเรานี่แหละที่ นะฮะทั้ง ทุ่มทั้งแรงกายแรงใจนะครับในการช่วยดูแลนะฮะเพราะว่าตัวผู้ทำเองเนี่ยอยู่ที่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งในการเดินทางนี้ก็ประมาณ200 300 กว่ากิโลนะครับ นะฮะแล้วก็ยังมีที่อำเภอ เมืองลพบุรีอีก4ไร่นะฮะ ก็ตอนนี้ทำเยอะนะครับแล้วก็อยู่ที่อำเภอวิเชียรบุรีด้วยนะครับก็ทำไว้นะฮะก็มีออเดอร์สั่งเข้ามาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ นะฮะออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับและสำหรับท่านที่ นะฮะอยากจะได้นะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ คุณประภาทิพย์นะฮะหรือเจ๊ติ๋มของเรานะครับ สอบถามเพิ่มเติมกันได้นะฮะทาง Facebook ประภาทิพย์ทองแท้นะครับ กับ ไร่พรสุขใจนะฮะที่อำเภอวิเชียรบุรีของเรานะครับยังไงติดต่อที่สถานีวิทยุนครกาหลง นะฮะบ้านสระประดู่ก็ได้สำหรับผู้ที่สนใจนะครับที่แน่ๆสั่งออเดอร์ตาม นะครับตาม Facebook ได้เลยนะฮะสั่งมาทางข้อความ Messenger ได้เลย นะ ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับท่านที่ สนใจ ข้าวเหนียวกล่ำ นะครับข้าวเหนียวกล่ำนะครับหรือข้าวลืมผัว จริงๆแล้วมีอีกชนิดหนึ่งนะฮะที่เราปลูกควบคู่กันคือข้าวเหนียวสิรินธร ขาวนอกดำใน นะครับเป็นอีกหนึ่งพันธุ์นะฮะที่เรา ทำการ ปลูกควบคู่กันไปนะครับยังไงเอาฝากด้วยชอบแบบไหน นะฮะสั่งได้นะครับออเดอร์ราคาไม่แพงนะเท่ากับท้องตลาดทั่วไปแต่เราบริการจัดส่งถึงบ้านท่านนะฮะจับจองไว้ก่อนนะฮะจับจองไว้ก่อน นะครับมีจำนวนจำกัดนะฮะดูแล้วเนี่ย เราก็ไม่แน่ใจว่า ผลผลิตที่จะได้มากน้อยขนาดไหนนะฮะใครสั่งก่อนได้ก่อนนะใครสั่งที่หลังถ้าไม่มีก็ต้องขอโทษขออภัยก็คงจะเป็นปีหน้าหรือปีต่อๆไป ถ้าเกิดมีอาการแล้งเกิดขึ้นอีกเนี่ย ก็คงจะยากละคราวนี้นะครับก็ดูแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะ ยากนิดหนึ่งนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะฮะโดยเฉพาะพี่น้อง ที่ทานข้าวเหนียวเป็นหลักนะครับหรือ ร้านส้มตำนะฮะร้านข้าวเหนียวหมูปิ้งข้าวเหนียวหมูย่างข้าวเหนียวไก่ย่างข้าวเหนียวส้มตำต่างๆเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะพี่น้องทางภาคอีสาน นะครับพี่น้องทางภาคอีสานก็คงจะใช้ข้าวเหนียวนี้แหละเป็น อาหารหลักของครอบครัวนะครับโดยเฉพาะข้าวเหนียวก่ำค่อนข้างหายากนิดนึงเนาะก็จะมีทางภาคอีสานเท่านั้นนะครับแต่ถ้าท่านสนใจนะครับอย่างที่บอกไปนะครับก็อย่าลืมนะฮะสั่งจองกันได้ นะครับกับไร่พรสุดใจของเรานะฮะที่อำเภอวิเชียรบุรี นะครับราคาไม่แพงแน่นอนนะฮะเข้ากับท้องตลาดทั่วไป แต่เราจัดส่งให้ท่านถึงบ้านเลยนะครับ จัดส่งให้ท่านถึงบ้านเลยนะครับ หรือจะสอบถามมาก็ได้นะครับที่ หมายเลขโทรศัพท์นะฮะข้างล่าง นะที่ท่านชมอยู่นี้นะครับยังไงเอาฝากด้วยกันแล้วกันนะครับเรื่องของข้าวเหนียวกล่ำนะฮะซึ่งเป็นปีแรกนะฮะที่เราได้ทุ่มทั้งแรงกายแรงใจในการทำนะฮะอาจจะ มีอาจขลุกขลักบ้างนะครับแต่ว่าก็ดูแล้วชื่นใจนะฮะชื่นใจเพราะว่าทำ ตามรอยพ่อนะฮะ ที่พ่อของเรารัชกาลที่ 9 ได้ นะครับได้ให้ นะครับสิ่งดีๆให้กับพี่น้องเกษตรกรหรือผู้ที่สนใจ นะครับในการทำเกษตรนะฮะเศรษฐกิจพอเพียงนั่นแหละนะครับหรือ นะฮะในหนึ่งก็คือโคกหนองนาโมเดลนะครับฝากด้วยกันแล้วกันเนาะนะครับสอบถามเพิ่มเติมบอกกันเลยตรงนี้นะครับ 095 642 9154 ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ 095 642 9154 095 642 9154 สั่งจองกันได้ครับข้าวเหนียวกล่ำ นะฮะจากจังหวัดอุดรธานีนะครับ ดำนะฮะข้าวเหนียวดำนั่นแหละ แล้วก็ยังมีข้าวเหนียวสิรินธรนะครับ ขาวนอกดำในนะฮะมี 2,000 ด้วยกันที่เรานำมาให้ท่านได้ สั่งจองกันนะครับจำนวนจำกัดนะครับจำนวนจำกัดเพราะมีไม่เยอะนะฮะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าผลผลิตนี้จะได้มากน้อยขนาดไหน มือใหม่ปลอดสารพิษแน่นอนนะครับใช้ 4T นะฮะสารอินทรีย์นะครับในการฉีดพ่น นะครับเห็น เซลล์เขาบอกว่าโอ้ดีจริงๆดีมากดีจริงๆลองดูลองดูนะครับเอาวันนี้เรานำมาฉีดพ่นให้ท่านได้เห็นกันแล้วนะครับได้ ซื้อไปรับประทานกันนะครับกับข้าวเหนียวกล่ำจากจังหวัดอุดรธานีนะฮะพันธุ์จากอุดรธานีแต่มาปลูกที่ บ้านเนินขามอำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาทนะครับ ซึ่งนะฮะอยู่ใน กลุ่มของ คนภาคกลางนะครับ ที่ทาน ข้าวเจ้าเป็นหลักนะครับแต่ว่าวันนี้เราเอาข้าวเหนียวมาปลูกที่นี่ นะยังไงก็ฝากด้วยนะครับหลายคนชื่นชอบพอเห็นแล้วเนี่ยชอบเลยนะฮะว่าปีหน้าเนี่ยคงจะต้องมาปลูกข้าวเหนียวกันบ้างละอะไรประเภทนั้น นะครับโอ้ดูนี่ฮะความสวยงามวันนี้เรานำมาให้เห็นกันเลยนะครับ กอใหญ่ นะฮะแต่กอ แล้วก็ค่อนข้างที่จะงามนิดหนึ่งนะฮะงามแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ ลำต้นแข็งแรงนะครับ กับข้าวเหนียวกล่ำ นะฮะ พันธุ์จากจังหวัดอุดรธานีนะครับแล้วก็ข้าวเหนียว พันธุ์สิรินธรนะฮะขาวนอกดำในนะครับเราปลูกคู่กันอยู่นะครับจะเห็น สีที่แตกต่างกันนะฮะสีที่แตกต่างกัน นะ ที่บ้านเนินขาม จังหวัดชัยนาทนะครับยังไงฝากด้วยฝากด้วยจำนวนจำกัดนะครับจำนวนจำกัดมีไม่มากนะฮะหมดแล้วหมดเลยนะ มีไม่มากหมดแล้วหมดเลยนะครับสำหรับ ข้าวเหนียว 2,000 นี้นะฮะก็สนใจสั่งได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่บอกไปหรือจะเป็นMessenger นะฮะ กล่อง inbox ของเรานะครับ สั่งตรงเข้ามาเลยนะฮะอย่าลืมฝากชื่อที่อยู่ไว้ด้วยนะครับ นะฝากชื่อที่อยู่ไว้ด้วยหรือพูดคุยทางโทรศัพท์ก็ได้นะครับที่ 0956429154 0956429154 ฝากไว้ด้วยนะครับบอกเลยคำเดียวว่ามีจำนวนจำกัดมีจำนวนจำกัดสวัสดีครับ